ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่พรรคประชาชนนำสมุดโพยต้องสงสัยโยงซื้อเสียงให้กกต.เชียงใหม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงการทุจริตเลือกตั้ง เกิดประเด็นร้อนก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครเชียงใหม่เมื่อนายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้อำนวยการอาวุโสคณะก้าวหน้าเปิดเผยผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าทีมหาเสียงของพรรคประชาชนพบสมุดบันทึกต้องสงสัยซึ่งคาดว่าเป็นของทีมหาเสียงจากพรรคการเมืองหนึ่งโดยในสมุดดังกล่าวมีการจดบันทึกข้อมูลที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งหัวคะแนนและค่าใช้จ่ายในการนำประชาชนมาร่วมฟังการปราศัย ภายในมีการจดรายการที่คาดว่าเป็นรายชื่อหัวคะแนนพร้อมรายละเอียดค่าใช้จ่ายหัวละ200 บาทนอกจากนี้ยังพบเอกสารแนบเป็นบัญชีรายชื่อประชาชนในเขตเลือกตั้งพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านและหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งอาจเป็นข้อมูลที่ใช้ในการจัดตั้งเครือข่ายเพื่อซื้อเสียงล่าสุดที่กกต.เชียงใหม่นายธีรวุฒิแก้วฟองผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่หมายเลข2พรรคประชาชนนำสมุดบันทึกและเอกสารดังกล่าวเข้ายื่นต่อเจ้าหน้าที่สารบัญคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ทางด้านนายนพดลสุยะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
เดี๋ยวทางเจ้าที่ของสำนักงานกกต. จังหวัดเชียงใหม่ก็จะไปดูเอกสารดูข้อมูล
กกต.
ความเชื่อมโยงถึงใคร
พร้อมรับเรื่องร้องเรียนและจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงจะตรวจสอบอย่างละเอียดและเป็นธรรมเพื่อให้ความกระจ่างแก่ประชาชนและรักษาความน่าเชื่อถือของการเลือกตั้ง
ครับเชิญ
กรมการทหารช่าง ร่วมตรวจติดตามความก้าวหน้าการสร้างแนวป้องกันชั่วคราวกึ่งถาวร ริมลำน้ำสาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพลโทศิรภพสุภวานิช เจ้ากรมการทหารช่างกองทัพบก นำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้างานสร้างแนวป้องกันชั่วคราวกึ่งถาวร บริเวณริมลำน้ำสาย เพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยได้ร่วมกันตรวจสอบแผนการสร้างแนวป้องกัน ซึ่งการก่อสร้างแต่ละจุดนั้นจะคำนึงถึงสภาพพื้นที่ ผสมผสานงานก่อสร้าง 5 รูปแบบ กำหนดแผนงานให้แล้วเสร็จก่อนฤดูฝน ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2568
จังหวัดเชียงรายร่วมทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ CELL BOARDCAST เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ห้องประชุมธรรมลังกาชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบ CELL BOARDCAST โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการทดสอบครั้งนี้ โดยความร่วมมือระหว่างกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย และผู้ให้บริการโทรคมนาคมประกอบด้วยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน AIS และกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยในลักษณะการส่งข้อความ Cell Broadcast ระดับพื้นที่ Local Area ครอบคลุมบริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงรายและพื้นที่โดยรอบในรัศมี 2 กิโลเมตร ซึ่งการทดสอบได้ดำเนินการพร้อมกันในอีก 3 จังหวัดได้แก่ สุพรรณบุรี อุบลราชธานี สงขลา ในเวลา 13 นาฬิกา โดยมีนายภาสกรบุญลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานในการทดสอบระดับประเทศ การทดสอบในครั้งนี้เป็นการส่งข้อความแจ้งเตือนประเภท National Alert จำนวน 1 ครั้ง โดยข้อความที่ส่งมีระยะเวลาแสดงผลบนหน้าจอโทรศัพท์เคลื่อนที่ 10 นาที มีเนื้อความว่าทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โปรดอย่าตื่นตระหนก พร้อมข้อความภาษาอังกฤษ ซึ่งผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกเครือข่ายทั้งระบบ Android และ iOS ต่างได้รับข้อความพร้อมเสียงแจ้งเตือนบนอุปกรณ์ของตนอย่างพร้อมเพรียง จากการติดตามผลการทดสอบในพื้นที่โดยรอบศาลากลางจังหวัดเชียงราย พบว่าประชาชนในชุมชนน้ำลัด รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในศาลากลาง ต่างได้รับข้อความแจ้งเตือนเช่นเดียวกัน โดยประชาชนส่วนใหญ่ทราบล่วงหน้าว่าจะมีการทดสอบ เนื่องจากว่ามีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อสร้างความเข้าใจและลดความตื่นตระหนกในประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่รัศมี 2 กิโลเมตรรอบศาลากลางจังหวัด ทั้งนี้ระบบ Cell Broadcast ดังกล่าว นอกจากจะสามารถใช้แจ้งเตือนเหตุแผ่นดินไหวแล้ว ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้สำหรับแจ้งเตือนภัยพิบัติประเภทอื่นๆ อาทิอุทกภัย วาตภัย โรคระบาด หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต
จังหวัดสกลนคร ขนสินค้าดีของจังหวัดมาจำหน่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวทางภาคเหนือ นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เปิดงานแสดงสินค้า สินค้าดีสกลนครสู่สากล สกล Global Market 2025 ที่จังหวัดสกลนคร และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 พฤษภาคม 2568 ณ ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต มีผู้ประกอบการจากจังหวัดสกลนครมางานแสดงและจำหน่ายสินค้ากว่า 50 คูหา ภายในงานมีการคัดสรรสินค้าคุณภาพจากผู้ผลิตผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสกลนคร ทั้งสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป เสื้อผ้าพื้นเมือง สินค้านวัตกรรม ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สินค้าสมุนไพร และยังมีการเจรจาธุรกิจ หรือการเชื่อมโยงการค้า ซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่นำเสนอสินค้า สถานที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรม ภูมิปัญญาที่งดงามของจังหวัดสกลนคร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงจากศิลปิน สาร สารศิลป์ ศิลปินไม้เมือง การเดินแฟชั่นโชว์ นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่า จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่มีความสามารถในการผลิตสินค้าที่มีศักยภาพหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้า GI ซึ่งได้รับอนุญาตขึ้นทะเบียนสินค้า GI จำนวน 5 ชนิด สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัด ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
เรานำสินค้ามาจำนวน 60 บูธนะครับมาวางขาย ที่ ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตณที่นี้นะครับตั้งแต่ วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 นะครับก็ สินค้าทั้งหลายนะครับ เป็นสินค้าที่พวกเรามีความตั้งใจที่อยากให้แนะนำหรือให้พี่น้องโดยเฉพาะชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้ลองซื้อไปใช้นะครับ ซึ่งถ้าไปสกลนครเนี่ยต้องเดินทางถึง 775 กิโลนะครับท่านเราก็นำมาให้โดยท่านไม่ต้องเสียค่าเดินทางนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้คิดค่าเดินทาง <laughs> นะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับและพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาชมนะครับและก็มาอุดหนุน ผลิตภัณฑ์จากจังหวัดสกลนคร
ผู้บริหารโรงแรมดาราเทวีแถลงขอความเป็นธรรมภายหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เรือนสปาระบุโรงแรมได้รับความเสียหายเพียง 5% ของมูลค่าการลงทุนเท่านั้น นายสุพันธ์เศรษฐพานิชกรรมการและผู้บริหารบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดเปิดเผยหลังเหตุเพลิงไหม้เรือนสปาเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาว่าโรงแรมดาราเทวีมีพื้นที่ 150 ไร่ ซึ่งบริษัทสยามเอสเตทดาราเทวีจำกัดเป็นผู้ประมูลที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเงิน 2,400 ล้านบาทและเป็นเจ้าของพื้นที่โซนด้านหน้าของโรงแรมดาราเทวีพื้นที่ 80 ไร่ส่วนตัววิลล่าจำนวนหนึ่งและระบบสาธารณูปโภคสถานีน้ำสถานีไฟฟ้าในโซนครึ่งหลังเป็นของอีกบริษัทซึ่งความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้มีเพียง 400-500 ตารางเมตรน้อยกว่า 5% ของมูลค่าที่ลงทุน โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ตนเอง ถูกขบวนการให้ร้ายบิดเบือนข้อเท็จจริงตั้งแต่เข้าดำเนินการจนถึงการเกิดเพลิงไหม้ผ่านกลุ่มไลน์ iFix Square ที่มีสมาชิกในกลุ่มกว่า 2,000 คนคอยให้ข่าวเสียหายเช่นระบุว่าเป็นการเผาเอาประกันหรือมีระบบน้ำไฟในตัวอาคารสปานายสุพันธ์ยังระบุอีกว่าการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ผิดธรรมชาติเนื่องจากอาคารที่เกิดเหตุถูกปิดใช้งานมาแล้วกว่า 7 ปีก่อนที่ตนจะเข้ามาประมูลและไม่มีการเดินไฟฟ้ามีเพียงการต่อไฟแสงสว่างชั่วคราวผ่านเบรกเกอร์เท่านั้นซึ่งมีโอกาสน้อยที่จะเป็นต้นเหตุของการเกิดไฟไหม้ นอกจากนี้ยังได้รับข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงว่าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดรวม 16 ครั้งและไฟลุกจากข้างล่างขึ้นข้างบนซึ่งจากลักษณะอาคารไม่น่าที่จะมีสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงระเบิดได้นอกจากนี้ตนเองยังเผชิญกับการถูกฟ้องร้องกว่า 20 คดีซึ่งมีคดีที่มีผู้ฟ้องผู้ค้าในพื้นที่ของตัวเองว่าเข้ามาทำกินโดยไม่สุจริตจึงอยากขอความเป็นธรรมจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ให้ความยุติธรรมด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่คัดข่าวเด่นเฟ้นข่าวดีมีทุกวันกับ MARKINNEWS